ครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่า ในเรื่องของการบัญชีต้นทุนฐานกิจกรรมเนี่ยมันมีส่วนประกอบสำคัญอยู่2ส่วนเท่านั้นก็คือกิจกรรมก็คือ activity กับตัวผลักดันต้นทุนคือ cost driver ใช่ไหมครับนะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ นักบัญชีต้นทุนแล้วกันเนาะหรือว่าผู้จัดการฝ่ายบัญชีเนี่ยนะครับก็จะต้อง มาทำการค้นหาว่าถ้าเกิดธุรกิจของเรานั้นจะเอาการบัญชีต้นทุนฐานกิจกรรมมาใช้ในการรวบรวมข้อมูลต้นทุนเพื่อเอาไปบริหารงานนั้นเนี่ยเราจะต้องหาทั้ง activity หาทั้ง cost driver เนี่ย ให้ได้แล้วก็ให้ได้อย่างชัดเจนแล้วก็เหมาะสมครบถ้วนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเห็นภาพนะครับว่าแนวคิดของการบัญชีต้นทุนฐานกิจกรรมเป็นอย่างไรอาจารย์ก็ขอนำแสดงเสนอเป็นภาพตามที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะครับนะ หนูจำไว้นะครับว่า อะไรที่เป็นต้นทุนทางตรงนะเช่นวัตถุดิบทางตรงค่าแรงงานทางตรงเนี่ยต้นทุนทางตรงเนี่ยมันจะเป็นต้นทุนที่สามารถระบุไปยังตัวสินค้าหรือว่าระบุไปยังงานนั้นๆเนี่ยได้อย่างโดยตรงไม่ต้องมีการปันส่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณจะรู้เลยว่าวัตถุดิบทางตรงนี้เป็นของกขคงนะครับค่าแรงตัวนี้จะเป็นค่าแรงของกขคงได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นการบัญชีต้นทุนฐานกิจกรรม ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปแบ่งวัตถุดิบทางตรงหรือค่าแรงงานทางตรงเพราะอะไรเพราะมันเป็นการบริหารต้นทุนทางตรงไปสู่งานหรือว่า <coughs> โทษนะครับสินค้านั้นไปเรียบร้อยแล้ว ตัวองค์ประกอบของต้นทุนตัวที่3เท่านั้นแหละนะที่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นทุนทางอ้อมเนี่ย จะเหมาะกับการใช้การบัญชีต้นทุนทางกิจกรรมเพราะอะไรเพราะค่าใช้จ่ายในการผลิตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยนะทุกกิจกรรมมีค่าใช้จ่ายการผลิตเกิดขึ้นแน่นอนเพียงแต่ว่า ในอดีตที่ผ่านมาการคิดต้นทุนแบบที่เราเรียกว่าต้นทุนแบบดั้งเดิมเนี่ยมันไม่เคยพูดถึงเรื่องของการแบ่งค่าใช้จ่ายตาม กิจกรรมที่เกิดขึ้นจริงหรือ activity มันใช้เป็นการพูดรวมๆไปทั้งหมดแล้วก็ไปปันส่วนเอานะครับเพราะฉะนั้น หนูจะเห็นได้ว่าในภาพนี้มันจึงเริ่มต้นด้วยกรอบของค่าใช้จ่ายการผลิต manufacturing overhead เพราะอะไรครับเพราะอีกค่าใช้จ่ายตรงนี้นี่แหละที่จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ ตัวหลักนะครับที่จะเป็นตัวที่เอาไปใช้ในการ เรียนรู้การบัญชีต้นทุนฐานกิจกรรมนะให้เห็นว่าค่าใช้จ่ายที่เป็นต้นทุนทางอ้อมเนี่ยเวลาจะจัดสรรปันส่วนให้กับ สินค้าเราจะปันส่วนไปให้สินค้าโดยตรงเลยยังไม่ได้เราจะต้องปันส่วนหรือว่าแบ่งค่าใช้จ่ายนั้นไปตามกิจกรรมก่อนแล้วถึงจะดูว่ากิจกรรมนั้น เกี่ยวข้องกับตัวสินค้านั้นๆหรือไม่ ถ้าเกี่ยวข้องหนูก็ปันส่วนจากต้นทุนฐานกิจกรรมของกิจกรรมนั้นๆหรือกลุ่มกิจกรรมนั้นๆเนี่ยเข้าสู่สินค้าหรือบริการ ในลำดับถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของภาพนี้มันก็เลยต้องเกิดที่ค่าใช้จ่ายการผลิตก่อนนะครับใช่ไหมและอาจารย์เขียนแล้วว่า cost assignment ก็คือเราจะทำการจัดสรรต้นทุนนะนี่ค่าใช้จ่ายในการผลิตที่เกิดขึ้นในโรงงานเรานั้นเนี่ยเราจะจัดสรรให้ใครบ้างคำตอบก็คือเราต้องไปทำการ กำหนดกิจกรรมนะว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายที่หนูกำลังจะจัดสรรต้นทุนค่าใช้จ่ายตัวนั้นนะเราเรียกว่าการจัดกลุ่มต้นทุนกิจกรรมนะก็คือ activity cost pool นะครับ นะเพราะฉะนั้นในหนึ่งโรงงานเนี่ยหรือในหนึ่งธุรกิจเนี่ยมันจะมีกิจกรรมหลากหลายที่เกิดขึ้นเลยเพราะฉะนั้นหน้าที่ของ นักบัญชีก็คือต้องไปร่วมมือกับผู้บริหารนะครับสามารถกำหนดกิจกรรมที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมการผลิตของเราให้ได้เราจะได้รู้ว่าเรามีกลุ่มกิจกรรมใดบ้างที่จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายการผลิตที่เกิดขึ้นในภาพรวมไปนะ พอหนูสามารถที่จะจัดสรรค่าใช้จ่ายการผลิตเข้าสู่กลุ่มต้นทุนกิจกรรมหรือฐานกิจกรรมนั้นๆหรือ activity นั้นๆได้เรียบร้อยแล้ว ถ้านะครับกิจกรรมนั้นมันไปเกี่ยวข้องกับสินค้าหรือบริการหรือผลิตภัณฑ์ตัวนั้นๆเราก็จะทำการทำไมครับ ผลักไปให้กับสินค้านั้นๆรับผิดชอบนะซึ่งการที่จะผลักต้นทุนของแต่ละกิจกรรมไปเข้าสู่ตัวสินค้าหรือบริการนั้นหนูจะต้องหาตัวผลักดันต้นทุนนะเพราะอะไรเพราะเราจะต้องเอาจากกิจกรรมเนี่ยลงไปสู่สินค้าหรือบริการเพราะฉะนั้นเราต้องผลักออกจากกิจกรรมไปสู่สินค้าและบริการนั้นเนี่ยเราต้องหาตัวผลักดันต้นทุนซึ่งเมื่อกี้อาจารย์บอกไปแล้วใช่ไหมว่าตัวผลักดันต้นทุนก็คืออะไรครับก็คือปัจจัยที่มีความสัมพันธ์โดยตรงกับค่าใช้จ่ายว่าอะไรคือสาเหตุหรือปัจจัยอะไรคือสาเหตุที่ก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายตัวนั้นแหละคือ cost driver นะเหมือนที่อาจารย์ได้ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับว่าระยะทางการวิ่งจะเป็นตัวผลักดันก่อให้เกิดค่าน้ำมันที่จะต้องเติมมากหรือน้อยเพราะฉะนั้นหนูจะเติมน้ำมันมากหรือน้อยหนูจะต้องจ่ายค่าน้ำมันมากหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับปัจจัยก็คือ cost driver ที่ว่าก็คืออะไรครับระยะทางในการวิ่งนะวิ่งเยอะก็เติมเยอะวิ่งน้อยก็เติมน้อยนะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ เราจะต้อง ดำเนินการนะครับ นั่นก็คือแนวคิดของ การบัญชีต้นทุนฐานกิจกรรมนะครับ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจภาพนะที่อาจารย์ได้กล่าวไปเมื่อกี้มากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะมาดูซิครับว่าถ้าเราจะเอาต้นทุนฐานกิจกรรมเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานจริงเนี่ย แล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับกิจการของเรานั้นเนี่ย เราจะต้อง จำแนกประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการบัญชีต้นทุนฐานกิจกรรมเนี่ยว่ามีประเด็นอะไร <coughs> โทษทีว่ามีประเด็นอะไรบ้างที่มีความสำคัญเพื่อที่เราจะได้กำหนดแนวทางในการใช้บัญชีต้นทุนฐานกิจกรรมเนี้ยได้ถูกต้องกับกิจการของเรานะครับ เขาบอกว่านะครับ การที่จะทำให้เราเห็นภาพว่าต้นทุนฐานกิจกรรมนั้นเนี่ยมันมีความสำคัญหรือว่ามี เขาเรียกว่าภาพจำอะที่ว่ามันจะต้องทำแบบนี้แบบนั้นนะมันถึงจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเราก็เลยต้องมีการเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ ซึ่งหัวข้อต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการเปรียบเทียบว่า เมื่อก่อนที่เราคิดต้นทุนแบบดั้งเดิมเนี่ย นะที่เราคิดกันเรียนกันในบัญชีต้นทุน1ต้นทุน2เนี่ยซึ่งอาจารย์ย้ำนะว่าไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดนะครับนะ มันมีวิธีการคิดต้นทุนแบบดั้งเดิมอย่างไรแล้วลองเอามาเปรียบเทียบกับการคิดต้นทุนแบบสมัยใหม่ที่เรียกว่าต้นทุนทางกิจกรรมเนี่ย activity based costing เนี่ยมันมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้น การนำเสนอจากนี้ก็จะนำเสนอเปรียบเทียบระหว่างการคิดต้นทุนแบบดั้งเดิมกับการคิดต้นทุนแบบต้นทุนทางกิจกรรมนะครับ ก่อนจะไปดูตรงนั้นเนี่ยหัวข้อหนึ่งที่อาจารย์อยากจะทำความเข้าใจของเราก็คือต้นทุนสินค้าตามระบบการบัญชีต้นทุนฐานกิจกรรมนะครับ Product Cost in Activity Based Costing System นั้นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะคำนวณนะครับต้นทุนนะครับจากระบบนะที่อาจารย์ได้กล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยแบบดั้งเดิมนะครับ ก็คือระบบต้นทุนแบบดั้งเดิมนะ traditional cost และต้นทุนฐานกิจกรรมคือ activity based costing นะครับนะว่าถ้าเราคิดสินค้าเราคิดต้นทุนสินค้าแบบต้นทุนดั้งเดิมกับการคิดต้นทุนสินค้าแบบ ต้นทุนฐานกิจกรรมเนี่ย สองระบบเนี้ยมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรเราก็จะได้เอามาเปรียบเทียบให้เห็นความต่างเลยนะครับว่าที่สองวิธีนี้มันต่างกันอย่างไรแล้ววิธีไหนที่จะ ตอบวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการทำธุรกิจของเราได้อย่าง แนบแน่น ครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนนะครับ เรามาดู การคิดต้นทุนแบบวิธีแรกก่อนเราเรียกว่าการคิดต้นทุนแบบดั้งเดิมนะ traditional cost นะครับ เขาบอกว่าการคิดต้นทุนแบบต้นทุนดั้งเดิมเนี่ยนะครับจะเป็นการคำนวณต้นทุนนะครับโดย ต้นทุนทางตรง direct cost นะซึ่งหนูจำได้ใช่ไหมครับที่จะบอกว่าต้นทุนทางตรงนะครับจะเป็นต้นทุนที่สามารถ แบ่งหรือว่าทำการผลักไปให้กับสินค้าหรือหน่วยงานนั้นได้โดยตรงเลยนะครับนะซึ่งต้นทุนทางตรงก็จะประกอบด้วยวัตถุดิบทางตรงนะครับก็คือ direct material นะครับกับค่าแรงงานทางตรงนะครับก็คือ direct labor นะครับ ซึ่งนะครับสองตัวนี้นะครับเมื่อมันเป็นต้นทุนทางตรงเนี่ยเวลาที่เราจะเอาไปคิดเป็นต้นทุนเนี่ยของสินค้าเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายเพราะมันสามารถระบุนะครับได้อย่างชัดเจนเลยว่าค่าแรงงานทางตรงกับวัตถุดิบทางตรงนี้เกิดขึ้นกับงานชิ้นไหนแผนกไหนและหรือหน่วยงานใดนะครับมันสามารถบอกได้อย่างง่ายดาย <coughs> โทษนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเวลาหนูเบิกวัตถุดิบไปใช้หนูก็จะมีแบบฟอร์มการเบิกวัตถุดิบไปใช้ใช่ไหมครับ ซึ่งในแบบฟอร์มการใช้วัตถุดิบหรือเบิกวัตถุดิบนั้นน่ะมันจะระบุอย่างชัดเจนเลยว่าวัตถุดิบที่หนูเบิกไปนั้นเนี่ยหนูเอาไปใช้กับงานชิ้นใดหรืองานหน่วยใด หรืองานเลขที่เท่าไหร่นะครับ ในขณะที่ค่าแรงงานของพนักงานนะครับ ก็จะคิดตามระยะเวลาที่ทำงานจากบัตรลงเวลาทำงานนะครับ ใครทำงานให้กับสินค้าไหนเนี่ยมันสามารถระบุได้ชัดเจนเลยว่า กอไก่ขอไข่ทำงานชิ้นนี้นะขอควายงองูทำงานชิ้นนี้นะเพราะนั้นค่าแรงที่จ่ายให้กอไก่กับขอไข่ขอควายนั้น มันสามารถระบุได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าจะไปเป็นค่าแรงของงานชิ้นใด งานเลขที่ใดหรืองานหน่วยใดได้อย่างชัดเจน ตัวที่เป็นปัญหาก็คือตัวที่เราได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือตัวอะไรครับค่าใช้จ่ายการผลิต manufacturing overhead นะครับ <coughs> ซึ่งตัวเนี้ยนะครับมันเป็นต้นทุนที่ ไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าเป็นของสินค้าหน่วยนั้นหน่วยนี้ได้เท่าไหร่เหมือนกับวัตถุดิบทางตรงกับแรงงานทางตรงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวค่าใช้จ่ายการผลิตก็เลยจะต้องเอามาทำการแบ่งแยก หรือว่า คิดเป็นต้นทุนของงานนั้นงานนี้ได้เนี่ยก็ต้องมีการทำไมครับ เอามาจัดสรรปันส่วนกันนะครับ ซึ่งจะใช้วิธีการเลยครับประมาณการเอานะครับ มันไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนเหมือนกับวัตถุดิบทางตรงกับแรงงานทางตรงนะครับ อันนั้นระบุชัดเจนเลยว่าเอาไปใช้กับงานชิ้นใดหน่วยใดนะครับ แต่สำหรับค่าใช้จ่ายการผลิตนั้นเนี่ยความยากก็คือมันไม่สามารถคิดได้โดยตรงกับสินค้าหรือบริการนั้นๆได้เหมือนกับวัตถุดิบกับแรงงานทางตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการประมาณการเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายการผลิตที่จะผลักดันเข้าสู่เป็นต้นทุนของสินค้าที่ผลิตได้ เราจะต้องใช้การกำหนดอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดล่วงหน้านะครับนะ เป็นเรื่องของการคิดค่าใช้จ่ายในการผลิตคิดล่วงหน้านะครับนะ เป็น determine นะครับ overhead rate นะครับนะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดล่วงหน้าที่คิดแบบต้นทุนดั้งเดิมเนี่ยเราจะใช้ค่าแรงงานทางตรงนะครับเป็นฐานสำคัญในการกำหนดอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานสู่แต่ละงานนะครับนั่นหมายความว่าค่าแรงงานทางตรงนั้นเนี่ยหรือชั่วโมงการทำงานของค่าแรงงานทางตรงนั้น จะเป็นปัจจัยหลักนะครับที่จะเป็นตัวกำหนดอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างาน ที่จะผลักดันเข้ากับสินค้าตัวนั้นตัวนี้งานเลขที่นั้นเลขที่นี้นะครับเหมือนกับที่เราเคยเรียนมาในการบัญชีต้นทุนงานสั่งทำนั่นเองนะครับนะ โดยปกติแล้วเนี่ยฐานที่ใช้ในการกำหนดอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานล่วงหน้าเนี่ยนอกจากชั่วโมงของแรงงานทางตรงแล้วหรือชั่วโมงของ DL แล้วเนี่ยมันก็จะมีชั่วโมงของเครื่องจักรนะครับก็คือเป็น Machine Hour นะครับซึ่งชั่วโมงของเครื่องจักรก็เป็นอีกฐานสำคัญในการที่จะกำหนดอัตราค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานสำหรับแต่ละงานสำหรับการคิดต้นทุนแบบดั้งเดิมนะครับนะซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นตัวอย่างนะครับวิธีการคิดต้นทุนแบบดั้งเดิมที่เราจะอาศัยชั่วโมงแรงงานทางตรงกับชั่วโมงของเครื่องจักรนะครับเป็นตัวกำหนดตัวผลักดันต้นทุนค่าใช้จ่ายการผลิตเข้าสู่แต่ละงานนะครับได้อย่างไรเดี๋ยวเราค่อยติดตามดูนะครับ อีกระบบหนึ่งที่เราได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือระบบต้นทุนฐานกิจกรรมนะครับซึ่ง ระบบเนี้ยมันจะเริ่มต้นจากการจัดสรรค่าใช้จ่ายการผลิตเข้าสู่กลุ่มกิจกรรมก่อนโดยจำภาพเมื่อกี้ได้ใช่ไหมครับเป็นภาพของค่าใช้จ่ายการผลิตนะครับแล้วก็มีการทำไมครับจัดสรรไปสู่กลุ่มของต้นทุนกิจกรรมนะครับจากนั้นถึงจะมีการกำหนดอะไรครับกำหนดตัวผลักดันต้นทุนหรือ cost driver เพื่อที่จะผลักดันต้นทุนของกลุ่มฐานกิจกรรมนั้นเนี่ยเข้าสู่สินค้าหรือบริการที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับแบบโดยตรงไปเลยนะครับแต่ว่าต้องอาศัยเรื่องของอะไรครับตัว cost driver เป็นตัวขับเคลื่อนไปนะครับนะซึ่งตัวต้นทุนฐานกิจกรรมนั้นเนี่ยนะครับจะก่อให้เกิด ความถูกต้องนะครับหรือว่าประสบความสำเร็จที่จะก่อให้เกิดการ ได้เปรียบเชิงการแข่งขันหรือว่าโอกาสทางการตลาดในระยะยาวได้นั้นเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการกำหนดนะครับการประยุกต์ใช้การบัญชีต้นทุนฐานกิจกรรมเนี่ยออกเป็นแต่ละขั้นตอนเพื่อให้รู้ว่าแต่ละขั้นตอนนั้นเนี่ยสามารถที่จะไปทำการประยุกต์นะครับหรือที่จะ สามารถที่จะก่อให้เกิดความสำเร็จแล้วก็แย่งชิงนะความได้เปรียบมาสู่กับกิจการของเรานะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ระบบต้นทุนฐานกิจกรรมนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีการ ระบุขั้นตอนในการนำมาประยุกต์ใช้กับการปฏิบัติงานจริงได้อย่างไรนะครับส่วนการบัญชีต้นทุนดั้งเดิมอาจารย์ยังไม่ได้ลืมนะครับแต่ขอพูดในส่วนของต้นทุนฐานกิจกรรมให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำการเปรียบเทียบไปพร้อมกันระหว่างวิธีต้นทุนดั้งเดิมกับวิธีต้นทุนฐานกิจกรรมนะครับ โอเคครับผม